โลกการลงทุนได้เปลี่ยนไปแล้ว ผม อหมี มาเรียนรู้และเทรดกับผมสิครับ
สวัสดีนักลงทุนทุกท่านนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเทรดทองต้องรู้ประจำวันที่ 21 เดือนมกราคมในวันนี้เราอยู่กับอาจารย์พี่หมีเหมือนเดิมนะครับผู้ที่จะมาแชร์มุมมองข่าวสารและเทคนิคสวัสดีอาจารย์พี่หมีครับ วันนี้เป็นยังไงบ้างครับอาจารย์พี่หมีครับแนวโน้มทองคำหลังจากที่โจไบเดนเข้ารับพิธีสาบานตนเป็นประธานาธิบดีคนใหม่ของสหรัฐแล้วนะครับดูเหมือนราคาทองคำเนี่ยตามที่สำนักข่าวส่วนใหญ่เขารายงานมาก็คือขานรับกับความเชื่อมั่นที่ว่าโจไบเดนจะสามารถผลักดันเกี่ยวกับเรื่องของมาตรการกระตุ้นตรงนี้อาจารย์พี่หมีมองว่ามันจะขึ้นไปอีกไกลไหมครับจะย่อก่อนหรือเปล่าครับ
สำหรับในตัวของราคาทองนะครับหลังจากเมื่อวานที่ผมบอกไว้ว่ามันน่าจะมีการเก็งเล่นนโยบายขึ้นมาใช่ไหมครับแต่ช่วงระหว่างวันก็มีเทขายลงที่บอกพักย่อลงแล้วเดี๋ยวขึ้นต่อใหม่อีกครั้งหนึ่งมันก็ขึ้นมาตามที่คิดไว้แต่ทีเนี้ยตลาดขึ้นมาแล้วอาจจะ น่าจะขึ้นแรงกว่านี้ตอนแรกแต่ทีนี้ก็ถามว่าผิดหวังไหมไม่ได้เชิงผิดหวังนะครับเพราะคิดว่ายังไงนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจถึงจะไม่ได้พูดในครั้งนี้ในอนาคตอาจจะต้องพูดออกมาแน่ๆ เพราะยังไงที่ลั่นวาจาไปแล้วว่าจะกระตุ้น 1.9 ล้านล้านนะครับ ตรงนี้น่าจะมาแน่ ตลาดก็เลยเล่นขานรับกันมาเลย ไม่ว่าจะเป็นดัชนีหุ้นอุตสาหกรรมของทางสหรัฐ ดาวโจนส์ NASDAQ ขึ้นมาทำไฮนะครับ แล้วก็ราคาทองก็ได้ปรับตัวขึ้นมา ซึ่งวันนี้ผมมองว่าตลาดน่าจะพักตัวรอนะครับ เป็น consolidation ไปด้านข้างก่อน เดี๋ยวอีกสักระยะหนึ่งนะครับ ไม่แน่ช่วงบ่ายโมงบ้านเราเราอาจจะเห็นปรับขึ้นอีกระยะหนึ่งนะครับอาจจะมีปรับขึ้นอีกก๊อกหนึ่งได้แต่โดยขึ้นครั้งนี้จะไม่ได้มีนัยยะว่าขึ้นเป็นเทรนขึ้นนะครับ อาจจะเป็นการซื้อขึ้นเป็นเหมือนกับ พวกตกหล่นนะครับ ที่ไม่ได้เล่นเมื่อวานนะครับ อันนี้คือจะเป็นไปได้อยู่
โอเคครับก็เรียกได้ว่าชัดเจนมากๆเลยนะครับสรุปแล้วครับนักลงทุนครับอีกครั้งหนึ่งในช่วงนี้เราอยากจะให้นักลงทุนนะครับ นั่งรอดูไปก่อนรอดูการเปลี่ยนแปลงการขานรับกับในส่วนของตัวปัจจัยใหม่ๆก่อนเพราะว่าในส่วนของตัวคุณโจไบเดนเนี่ยแนวโน้มในอนาคตเราคาดว่าน่าจะมาจริงๆแหละในเรื่องของมาตรการกระตุ้นนะครับเพราะว่าอย่างก่อนหน้านี้ที่เคยสัญญาอะไรไว้ว่าเมื่อเข้ามาดำรงตำแหน่งไว้แล้วจะทำเนี่ยวันนี้ก็มีการลงคำสั่งพิเศษไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ในมุมมองของตัวเทคนิคอาจารย์พี่หมีมีมุมมองยังไงบ้างครับแนวรับแนวต้านอยู่ตรงไหนครับ
สำหรับราคาทองนะครับตอนนี้ผมมองว่าราคามันดีดขึ้นมานะครับจากเดิมที่กรอบแนวรับที่ให้ค่อนข้างต่ำตอนนี้แนวรับมันจะเป็นแนวรับผันแปรนิดนึงนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ 1,858 นะครับแนวรับ 1,858 ตรงนี้ถ้าลงมานะครับผมแนะนำก็ เล่นฝั่งบายขึ้นไปนะครับจะเป็นกรอบเหมือนไซด์เวย์ได้เนาะส่วนถ้าเกิดมันขึ้นมาที่ผมบอกขึ้นอีกช็อตนึงเนี่ยผมมองว่าอยู่ที่ประมาณ 1,880 นะครับ 1,880 หรือ 78 ก็ได้1,878 ขึ้นมาตรงนี้นะครับแนะนำให้เล่นฝั่ง sell ส่วนลงมานะครับคือกรอบราคาตอนนี้คือแนวต้านจะอยู่ที่ 1,878 นะครับส่วน แนวรับจะอยู่ที่ 1,858 นะครับก็คือพูดง่ายกรอบน่าจะอยู่ประมาณสัก 20 เหรียญนิดๆนะครับตรงนี้เราเล่นเป็น sideway ไปก่อนแล้วกันนะครับแต่เดี๋ยวพอจบกระแสนี้ปุ๊บอาจเดี๋ยวถ้ามีประเด็นเข้ามาผมคิดว่าทองอาจจะขึ้นทำ high ได้อีกครั้งหนึ่งครับ
โอเคครับ ทีนี้ก็คือวันนี้เราเน้นหน้า buy กัน แล้วในส่วนของตัว SL กรอบฝั่ง buy ด้านล่างนี่อยู่ประมาณแถวไหนครับพี่หมี
SL ผมให้ไว้อยู่ที่ 1,846 นะครับ 1,846 จะเป็นระยะ SL ของฝั่ง buy นะครับถ้าเราเข้าตรงแถวประมาณ 1,858 เราก็ SL 1,846 ครับ
โอเคครับ ก็เรียกได้ว่าชัดเจนมากๆเลยนะครับ ก่อนจะจากลากันไปในวันนี้นะครับ กระผมขออนุญาตฝากประชาสัมพันธ์ทุกท่าน ท่านใดสนใจที่จะเข้าห้องซิก VP อาจารย์พี่หมีนะครับ ผมก็สามารถที่จะอ่านรายละเอียดแล้วแอดไลน์มาได้เลยนะครับ แต่อย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่ผมพูดนะครับ เพราะว่าเรามีในส่วนของตัวแนวโน้มให้กับนักลงทุนครับ เข้าไปที่ Facebook Page เทรดทองต้องรู้ก่อนนะครับ แล้วก็ไปดูว่าในส่วนของตัวรีวิวนะครับ อย่างประมาณสัก 13 ชั่วโมงที่แล้วเนี่ยเขาเทรด CPI กันนะครับของตัวสกุลเงิน CAD แล้วก็สามารถทำกำไรกันได้อย่างไร ไปสามารถดูได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ